ท่านที่เกิดราศีเมษนับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภานี้เป็นต้นไปถึง หนึ่ง ตุลาคมถ้าติดต่อท่านนำเสนอซื้อขายให้บริการมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จชัดเจนฟันธง ราศีเมษดาวพฤหัสบดีย้ายจะส่งผลให้เกิดคุณวิเศษหลายสถานมีโอกาสจะขยับขยายเดินหน้าในแนวทางหรือโครงการงานกิจกรรมของชีวิตคุณดูตามภาพประกอบซ้ายมือบนหน้าจอลอลิงหันอากาศเรียกว่าลัคนาราศีเกิดทีนี้คุณก็จะมีดาวเดิมตามพื้นดวงเดิมที่คุณผูกตามที่ให้สแกนเพราะนั้นจะเห็นได้ว่ารากเดิมอะดาวเกษตรแปลว่าดาวรากฐานหรือพื้นฐานว่าเลขห้าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกษตรประจำเรือนสุภะเห็นไหมและวินาศมีนเห็นไหมมันแปลว่าเรือน เรือนที่บอกเรื่องเหมือนโรงละครที่มีบทบาทและหน้าที่เรือนสุภะก็แปลเป็นเรือนแห่งความสำเร็จแปลว่าดาวดวงนี้เป็นดาวที่มีความหมายถึงความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นดาวดวงนี้กำลังจะโคจรเดินหน้าในเรือนสหัชชะ เนี่ยเลขห้าสีแสดหรือสีส้มวันที่สิบสามพฤษภานี้จะยกเข้าราศีมิถุนคือเรือนสหัชชะเรียกว่าสุภะเดิม วินาศเดิมจรเป็นสหัชชะแต่มันยังมีอีกว่าคุณที่ดูดวงของคุณแต่ละคนปลีกย่อยอ่ะมีความเป็นไปได้หมดเลยว่าเดิมจากสุภะจากวินาศมันอยู่ในเรือนอะไรอีกผูกแล้วมาตัวเลขไอ้ที่ว่าเนี่ยห้าเนี่ยอยู่ตรงไหน ห้ากุมจุดเกิดห้าอยู่กระดุมพระห้าอยู่สัชชะห้าอยู่พันธุถูกต้องไหมแต่ที่พูดถึงตรงนี้ที่พูดว่าสิบสามพฤษภาเนี่ยดาวจรแต่พูดดวงเดิมคือดวงตามวันเดือนปีเวลาเกิดที่ stop เอาไว้ไงมันจะมีดาวที่หยุดเวลาไว้ณเวลาเกิดของคุณมันจะอยู่ในช่องนั้นนะช่องใดช่องหนึ่งแน่ๆในสิบสองช่องนั้นว่าเลขห้าอยู่ตรงไหนไอ้ตรงนี้ผมไปตามดูให้ไม่ได้หรอกต้องมาเรียนแล้วใครไปตามดูให้ได้ดาวพฤหัสบดีกุมจุดเกิดแปลว่าดาวพฤหัสบดีนำหน้าดวงชะตาเดิมแปลว่าดาวพฤหัสบดีโยกหน้าแปลว่าโอ้ยยาวนะคุยกันทั้งกลางวันทั้งคืนก็ไม่จบอะแต่มาดูว่าดาวจรเลยนะกันดาวพฤหัสบดีจรเข้าเรือนสหัชชะแปลว่าความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงจะเกิดจากสหัชชะแปลว่าเพื่อนแปลว่าสังคมแปลว่าไปข้างหน้าแปลว่าการติดต่อแปลว่าการคอนแทคนี่ความหมายอย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดใครอยู่ในราศีเมษนับตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภานี้เป็นต้นไป ถึงหนึ่งตุลาคมถ้าติดต่อถ้าพบปะถ้ามีคอนแทคถ้านำเสนอซื้อขายให้บริการมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จชัดเจนฟันธงแล้วหลังจากวันที่สองตุลาคมเลขห้าดาวพฤหัสบดีก็จะยกเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งเป็นมหาอุดตรงนั้นแหละสำคัญเพราะจะเป็นมหาอุดในจังหวะแรกไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมปีนี้สองตุลาถึงยี่สิบสองธันวานี่คือความหมายนี้ว่าจะดีมากเพราะพฤหัสบดีจะจรเป็นสี่กับดวงชะตาเห็นไหม ลัคนาราศีเมษนับหนึ่งพฤษภนับสอง มิถุนนับสามกรกฎนับสี่มันจะกลายเป็นสี่พฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยอยู่ในหลักวิชาว่าในเรื่องของเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์เป็นประทุมเกณฑ์เจริญยิ่งยศนายศก็คือตำแหน่ง ทรัพย์ นะนี่คือความหมายนี้ ในภพพันธุ ของคนเกิดกรกฎนับตั้งแต่สองตุลาถึงยี่สิบสองธันวามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินสำหรับคนมุ่งที่จะให้ให้มีให้ได้ให้เป็นและมีพื้นดวงชะตาได้นี่ดูดวงให้คุณไม่ได้หรอกเพราะว่ามันดวงใครดวงมันอันนี้ดูโอกาสดาวจรแบบรวมๆเข้าใจไหมเพราะดาวในพื้นดวงเดิมมันมีหลากหลายสารพันเลยในดาวตั้งรับต่างๆแปลกแยกแตกต่างกันไปเข้าใจอย่างนี่นี่หลักเกณฑ์โหราศาสตร์นี้เพราะฉะนั้นคนที่เรียนโหราศาสตร์จะต้องรู้หนึ่ง เรียนรู้ความหมายของดาวทั้งหมดทุกดวงสองเรียนรู้การโคจรของดวงดาวทั้งหมดทุกดวงสามเรียนรู้ความหมายของเรื่องการผูกดวงและเรือนภพผูกดวงใช้โปรแกรมและก็รู้เรือนภพตามรูปภาพและอธิบายความหมายของเรือนภพและดาวในเรือนภพสี่ต้องจดจำตำแหน่งของดวงดาวต่างๆว่าดาวในตำแหน่งในราศีใดมีความหมายว่าอะไรตั้งแต่อาทิตย์เป็นเกษตรม้าอุดม้าจักรราชาโชคอยู่ตรงไหนจำต้องจำเนี่ยเห็นไหมอันต้องเรียน มันมีรายละเอียดเยอะเพราะฉะนั้นบางทีใครมาพูดอะไรเกี่ยวกับโหราศาสตร์ พล่อยๆผมไม่สนใจและไม่มีประโยชน์เพราะมีคนที่ยังเชื่อและศรัทธาแล้วก็ยังใช้วิชาของเราอยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จเอาละครับพอเข้าใจมานี่หนึ่งนะนะเนี่ยมันจะเกิดในบริบทอย่างนี้จะเป็นโอกาสอันดีแต่มันก็แปลว่ามันไม่ได้เท่ากันทุกคนไปเพราะยังมีพื้นดวงชะตาเดิมว่าพฤษฎีเดิมเนี่ยที่ผูกดวงอยู่ช่องไหนอีกแต่อาจารย์มานั่งดูไม่ไหวหรอกมันโอ้โหหลากหลายทุกคนจะเป็นไงใช่ไหมอย่างอาจารย์ดาวพฤษฎีเดิมอยู่ในเรือนเรือนการเงินกระดุมพระนะเพราะตอนนี้เปิดสอนโหราศาสตร์รุ่นนี้จะสอนเป็นรุ่นสุดท้ายสมมุติว่าทุกอาทิตย์สี่ชั่วโมงอาจารย์ก็จะสอนเองเลยนะเปิดให้โอกาสให้ถามตามวัตถุประสงค์แห่งการเรียนรู้ทีละเล่มทีละเรื่องสอนด้วยตัวเองผ่านระบบซูมใครอยู่ในที่ไหนในโลกก็เรียนได้และวิชานี้มีสัมฤทธิผลมีลูกศิษย์ที่เขาเรียนแล้วมีรายได้เดือนละหลายหมื่นถึงเป็นแสนวิชาหมอดูก็เป็นเหมือนวิชารักษาทางใจสองบอกโอกาสประโยชน์ในอนาคตให้เข้าใจในอดีตที่ผ่านมามันก็เหมือนที่วิชาที่ปรึกษามันก็เหมือนอาชีพที่ปรึกษาบางคนรับการปรึกษาแล้วไปลงทุนได้ร้อยล้านพันล้านเขาไม่ได้แบบหมอดูนี่คุณไปหา จิตแพทย์คุณก็ต้องจ่ายเงินแล้วแถมมีวิชาที่บอกอนาคตถึงคุณให้ด้วยนะแล้วค่าเรียนทั้งหลักสูตรเนี่ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันแพงตรงไหนตำราทั้งหมดเนี่ย เจ็ดเล่ม หนาเท่านี้ ค่าตำราก็ สามพัน บาทค่าเรียนจริงๆถูกจะตายเพราะฉะนั้นตอนนี้เปิดโอกาสให้ท่านที่สมัครเรียนเนี่ยผ่อนชำระผ่อนจ่ายได้เดือนละพันกว่าบาทรีบติดต่อเข้ามานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thefuntong ดอท คอม ประกาศเปิดรับสมัครคณะผู้ร่วมบุญอย่างเป็นทางการทั้งเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพย่อยเพราะวันที่ห้าพฤษภาดาวราหูย้ายวันที่สิบสามพฤษภาดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่สิบเก้าพฤษภาดาวเสาร์ย้ายดาวสามดวงย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นคุณหาโอกาสสักครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาเนี่ยจัดพิธีใหญ่รวบดาวสามดวงเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เป็นโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมสายคุณพระเทวโลกคุณหลวงวิสาดุลกรและสายวังหลวงแต่อดีตเพื่อประกอบพิธีให้เป็นมหามงคลเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีทำน้ำพระพุทธมนต์น้ำเทพมนต์น้ำทิพยมนต์แล้วมอบให้ประชาชนให้เป็นมหามงคลเขาเรียกว่าพิธีแต่โบราณใครมีเงินน้อยก็ร่วมเป็นเจ้าภาพย่อยนะไม่ต้องมาร่วมพิธีเดี๋ยวเอาดวงเข้าพิธีได้นะเรามีวันเดือนปีเกิดผูกคำนวณดวงชะตาใครสนใจสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม